ครับผม มื้อนี้ก็วันพฤหัสบดีที่ 25 นะครับ มีนาคม 2564 ก็มาเบิ่งบักแตงโมกันนะครับผม <coughs> หลังจากผ่านไปได้ 38 มื้อนะครับ ยอดก็เดินดีนะครับ มือเริ่มจับแล้ว ยังมีแมงเต่าทองอยู่นะครับผม เสียละ บินเก่งอีหลีนะครับ บางต้นก็เริ่มมีหมากน้อยๆ แล้วนะครับ ใบใหม่ๆ นี่รู้สึกว่าจะเป็นเพลี้ยแล้วนะนี่ นี่ครับ ลักษณะใบ เป็นหยังน้อนี่ ต้องไปถามอาจารย์อีกนะครับนี่ เริ่มเป็นหมากแล้วครับ หมากน้อย 38 มื้อครับ เครือก็เริ่มยาว เริ่มออกดอกแล้วครับผม ช่วงนี้ต้องระวังนะครับ อาจจะติดโรคติดนั่นได้ง่ายๆ ครับ เพราะว่าต้นเริ่มอ่อนแอครับ เพราะว่ามีดอกมีนั่นออกมาแล้ว เชื้อโรคอาจสิมาทำลายได้ง่ายๆ ได้นะครับผม นี่ก็เริ่มเป็นหมากแล้วครับผม หน่วยหน่อยๆ ข้อที่เท่าไหร่น้อนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพิ่นว่าให้ไว้ข้อที่ 13 14 ขึ้นพุ้นละครับผม ว่าจังสีหน่วยใหญ่ว่าซั่น ก็เหลืออีกโดนอยู่ครับ มื้อนี้ 38 อีกเวลาเป็นเดือนพุ้นละครับ กว่าสิได้เห็นหมากเห็นหน่วย ซุมต้นใหญ่นี่ก็ 38 มื้อแล้วนะครับ แต่ต้นน้อยๆ นี่ประมาณเดือนหนึ่งเลยครับ เอ้ย วันที่ 4 จะเดือนหนึ่งครับ ปลูกทีหลัง เป็นสองชุดนะครับ เพราะว่าปลูกช่วงที่มันบ่เกิดนะครับ แซมขึ้นมานี่ประมาณวันที่ 4 เมษายนนี่ก็สิเดือนหนึ่งครับ อันนี้ก็เพิ่งฉีด นมไปครับ นมบวกยาสูบ ไล่เพลี้ยไล่แมลงครับ บ่รู้ว่าสิเอาอยู่บ่ครับ นี่ครับ เป็นใบจังซี้นะครับ แมงเต่าแดงก็มีนะครับ สงสัยจะบ่อยู่นะครับ เรียนรู้กันไปครับผม นี่เป็นหน่วยนะนี่ หน่วยเล็กๆ น้อยๆ แน่ๆ ไปเบิ่งพุ่มนั่นนี่ก็ครับ พุ่มนั่นทรงงามครับ สานกันอยู่ปานไร่สองครับผม บาดที่นี่ ปลูกจ่อคือว่านะครับ ห่างประมาณ 2 คืบนี่นะครับผม บางหม่องก็บ่พอ 2 คืบครับ เพราะว่าไถเป็นคู่แล้วก็ปลูกซ้ายขวาไปเลยนะครับ ฉะนั้นผมก็สิไถแบบคู่ใหญ่ๆ ขึ้นเลยนะครับ มันก็สะดวกในการกำจัดวัชพืชตรงกลางนี่ครับ ก็ไถสองเทื่อมันก็เบิดแล้วนะครับ แต่ว่าตรงกลางจังซี่เฮาก็ลกเอานะครับ มันแก้วก็ยังสวยงามอยู่นะครับผม มันแก้วมื้อนี้ก็น่าจะหลังเลือกตั้ง สท. พุ้นละครับผม จังสิได้มาขุดมากลนครับนี่ ดินแยกแตกได้แห้งแล้ว แห้งอุดรูด บ่รู้ว่าหัวสิเป็นจังไดล่ะครับ อาจสิเป็นหัวปุ่มๆ ปิ่มๆ คือเก่าล่ะครับ เพราะว่าดินมันแข็งครับ เราบอกเรื่องเครือนี่มันสุดยอดดีครับ ตัดไปเฮ็ดพันธุ์งามๆ เลยครับ เบิ่งแตงโมต่อครับผม โดยรวมแล้วก็สวยงามอยู่นะครับ คู่ที่สาม ที่สี่ นี่คู่ที่ห้า คู่ที่ห้ากระทงนั่นอยู่ครับ มื้อนี้จัดเข้าไปสามถังครับ หกคู่ สามถังหกคู่ เอาแบบให้อยู่ไปเลยนะครับ ต้องเบิ่งครับ เวลาวางหมากแตงโมกับแมงอันใดสิไปก่อนกันครับ เพราะว่าจัดหนัก ฉีดที่ทั่ว เทิงใบเทิงยอดเทิงนั่นเลยนะครับนี่ เอาให้หมอดมวยมอละแมงไปเลยครับ นี่ใบ อันนี้สิอยู่ อันนี้สิไปครับ ระหว่างเพลี้ยกับบักแตงโม ก็ใส่ยาสูบผสมกับนมข้นแล้วก็ผงซักผ้าคือเพิ่นว่าล่ะครับ จักสิเป็นแนวใดนะครับ อันนี้ก็คือประสบการณ์จริงนะครับผม บ่ได้ลอก คัดลอกออกมานะครับ บ่ได้อัด บ่ได้หยังนะครับ ก็คือสดๆ หลังจากที่ไล่เรียงคลิปมา คลิปนี้ก็เป็นปัจจุบันแล้วครับผม มื้อสิได้มื้อต่อมื้อ หรือว่าสองสามมื้อแล้วครับ บาดนี้สิบ่ได้ย้อนไปลงคือเก่านะครับ นี่สิเป็นบักแตงไทยครับผม เริ่มมีดอกแล้ว น้อยๆ คือมีดอกนะ มีฮอดหมากนะครับ ทางลำต้น เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ต้นนี้มีหมากนะครับนี่ มีสองหมากเลยนี่ สองหมาก บ่เคยปลูกคือกันนะครับ บักแตงไทย เคยปลูกอยู่แต่ว่า มันเป็นลักษณะนี้ครับ มันคือสันแท้ มันสิออกไปเรื่อยๆ แม่นบ่ เอ้า ครั้งแรกนะครับเนาะ ก็จั่งสังเกตไปเรื่อยๆ ครับผม แตงไทยก็งามอยู่ครับ บักแตงไทย แตงไทยลูกกลมมาซั่น โอ้ สัวเราเป็นหน่วยก้านที่บ่ท่อนิ้วก้อยพุ่นเด้อครับ หน่วยใหญ่ๆ เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ 7 โมงแล้วนะครับ ขอสวัสดีใส่ขีตะเวนคือเก่าแล้วครับผม โปรดติดตาม แตงโมของเฮาสิออกหน่วยออกผล เป็นจั่งใดก็จั่งว่ากันนะครับผมเด้อ มื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับผม